สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับวิวัฒนาการของดนตรีไทยค่ะ ว่าเครื่องดนตรีไทยที่เราเห็นในสมัยปัจจุบันนี้เนี่ย มันมีวิวัฒนาการมาอย่างไรบ้างกว่าจะมาถึงในสมัยปัจจุบันนะคะ เริ่มต้นเลยนะคะ เรามาเริ่มต้นกันเลยว่า วิวัฒนาการดนตรีไทยหรือดนตรีไทยในประวัติศาสตร์นะคะดนตรีไทยเนี่ยถือเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติอย่างหนึ่งที่อยู่คู่กับคนไทยเนี่ยมาช้านานแล้วนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยดนตรีไทยเนี่ยมีก่อนสุโขทัยเป็นราชธานีซะอีกนะคะ เพียงแต่ว่าดนตรีไทยก่อนสุโขทัยเป็นราชธานีเนี่ยมนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อสร้างความบันเทิงเพื่อผ่อนคลายความเหน็ดเหนื่อยให้กับคนไทยนอกจากสร้างความบันเทิงและผ่อนคลายความเหน็ดเหนื่อยแล้วเนี่ยดนตรีไทยเหล่านี้ในสมัยโบราณก็ยังใช้ประกอบในพิธีกรรมต่างๆอีกด้วยนะคะ จึงทำให้ดนตรีไทยเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ไทยในแต่ละยุคแต่ละสมัยดังนี้นะคะ สมัยที่หนึ่งของดนตรีไทยก็คือสมัยสุโขทัยค่ะนะคะ สมัยสุโขทัยเนี่ยถือเป็นยุคเริ่มต้นประวัติศาสตร์ของชาติไทย ทำไมถือเป็นยุคเริ่มต้นประวัติศาสตร์ของชาติไทย นอกจากเป็นยุคเริ่มต้นประวัติศาสตร์ของชาติไทยแล้วเนี่ยยังเป็นยุคเริ่มต้นดนตรีไทยอีกด้วย เพราะว่ามีหลักฐานการบันทึกปรากฏไว้อย่างเด่นชัดเลยนะคะ ก็คือมีจารึกเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับดนตรีไทย นะคะ ในประโยคที่ว่า ระดมประโคมกลองด้วยเสียงผ้าเสียงพิณ อันนี้แหละแสดงให้เห็นว่าดนตรีไทยเริ่มมีในตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์โทษทีลูก ตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะคะ แล้วก็ในสมุดสุโขทัยเนี่ยก็มีดนตรีไทยครบทั้ง 4 ประเภท คือดีด สี ตี แล้วก็เป่านะคะ ทีนี้เราไปดูว่าแล้ววงดนตรีไทยล่ะ วงดนตรีไทยในสมัยสุโขทัยมีวงอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ ลักษณะดนตรีในสมัยสุโขทัยที่เกิดขึ้นมีหนึ่งคือวงบรรเลงพิณนะคะ วงบรรเลงพิณเนี่ยจะมีผู้บรรเลงทั้งหมด 3 คนนะคะ เครื่องดนตรีมีเพียงชนิดเดียวก็คือพิณ หมายความว่าผู้บรรเลง 3 คนนี้เนี่ยจะทำหน้าที่ดีดพิณและทำหน้าที่ขับร้องไปด้วย ซึ่งเป็นลักษณะของการขับลำนำนะคะ ถ้าเป็นในสมัยก่อน เพราะฉะนั้นวงบรรเลงพิณก็คือมีพิณเพียงอย่างเดียวนะคะลูก ต่อไป วงที่2คือวงขับไม้ วงขับไม้เนี่ยจะมีผู้เล่น3คนเหมือนกับวงบรรเลงพิณแต่ใน3คนเนี่ย1จะเป็นผู้ขับร้องหรือขับลำนำ 2เป็นผู้ไกวบันดอกบันดอกอันนี้คือเครื่องดนตรีโบราณนะคะลูกเกิดขึ้นมาในสมัยสุโขทัยแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยไม่มีการนำมาบรรเลงวงดนตรีไทยแล้วถ้าอยากดูบันดอกเนี่ยต้องมันจะใช้บรรเลงเฉพาะในสำนักพระราชวังนะคะซึ่งใช้บรรเลงในงานพิธีกรรมต่างๆบันดอกจะใช้สำหรับให้จังหวะนะคะต่อไป คนที่3ทำหน้าที่สีซอ3สายค่ะลูกสีซอ3สายคลอไปกับเสียงของคนขับร้องนะคะในสมัยก่อนเนี่ยวงขับไม้ก็มักใช้กับพิธีหลวงเช่นพิธีสมโภชพระมหาเศวตฉัตรพิธีสมโภชพญาช้างเผือกอะไรประมาณนั้นนะคะ ต่อไปค่ะเรามาดูวงที่3วงที่3คือวงปี่พาทย์ วงปี่พาทย์เนี่ยปี่พาทย์ในสมัยสุโขทัยเป็นลักษณะของวงปี่พาทย์เครื่องห้า ที่เป็นลักษณะของวงปี่พาทย์เครื่องห้าเพราะว่ามันประกอบด้วยเครื่องดนตรี5ชนิดนะคะเราเลยเรียกวงปี่พาทย์นี้ว่าปี่พาทย์เครื่องห้าซึ่งจะแบ่งออกเป็น2อย่างก็คือปี่พาทย์เครื่องห้าอย่างเบาและปี่พาทย์เครื่องห้าอย่างหนักนะคะ สำหรับวงปี่พาทย์เครื่องห้าอย่างเบาเนี่ยก็จะมีประกอบด้วยเครื่องดนตรีชนิดเล็กๆจำนวน5ชิ้นได้แก่ปี่ค่ะลูกนะคะได้แก่ปี่ ได้แก่กองชาตรี ได้แก่ทับได้แก่ของคู่แล้วก็ฉิ่งซึ่งเป็นเครื่องดนตรีชิ้นเล็กๆนะคะสำหรับปี่พาทย์เครื่องห้าอย่างเบาเนี่ยเราก็จะใช้ประกอบการแสดงละครชาตรีนะคะ ต่อไป วงปี่พาทย์อย่างที่2เครื่องห้าอย่างที่2เราเรียกว่าวงปี่พาทย์เครื่องห้าอย่างหนัก อันนี้เราก็จะประกอบด้วยเครื่องดนตรีจำนวน5ชิ้นเหมือนกันอย่างที่น้องเห็นในรูปนะคะ5ชิ้นที่ว่า1ก็คือปี่ในค่ะลูก1ปี่ใน2ของวงใหญ่3กองทัด พอน้องเห็นกองทัดเนี่ยน้องสังเกตดูเลยว่าทำไมกองทัดในสมัยสุโขทัยมีเพียงลูกเดียวนะคะลูกไม่เหมือนในสมัยรัตนโกสินทร์นะ กองทัดในสมัยสุโขทัยอันเนี้ย เริ่มมีลูกเดียวส่วนกองทัดอีกลูกหนึ่งเนี่ยเพิ่งจะมาสร้างขึ้นในสมัยรัตนโกสินทร์รัชกาลที่1ก็เลยทำให้ในสมัยรัตนโกสินทร์เนี่ยมีกองทัพ2ลูกและในสมัยสุโขทัยมีกองทัพเพียงแค่ลูกเดียว ต่อไปปีในแล้วของวงใหญ่แล้วกลองทัดแล้วต่อไปตะโพนค่ะตะโพนนะคะตะโพนแล้วก็ฉิ่งนะ วงปี่พาทย์เครื่อง5อย่างหนักถ้าเป็นในสมัยสุโขทัยเนี่ยเราจะใช้บรรเลงประกอบในงานพิธีหรือว่าใช้บรรเลงประกอบการแสดงมหรสพมหรสพก็คือการแสดงละครนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะวงที่4วงมโหรีนะคะ วงมโหรีลักษณะของวงมโหรีในสมัยสุโขทัยเป็นการนำวงบรรเลงพิณกับวงปี่พาทย์มาผสมกัน นะคะเราจะใช้เครื่องดนตรีเพียงแค่4ชิ้น พอใช้เครื่องดนตรี4ชิ้นปุ๊บเนี่ยวงมโหรีในสมัยสุโขทัยเราเลยเรียกว่าวงมโหรีเครื่อง4ค่ะลูกนะคะประกอบด้วยผู้บรรเลงทั้งหมด4คน 4คนก็คือ 1. ผู้ขับร้องหรือผู้ขับรำนำ ผู้ขับร้องหรือผู้ขับรำนำเนี่ยก็จะทำหน้าที่ตีกับวงตัวนี้ให้จังหวะในขณะร้องด้วย นะคะ2ก็คือผู้สีซอ3สายซอ3สายคืออันนี้ นะคะ3ผู้ดีดกระจับปี่กระจับปี่คือตัวนี้นะคะลูกกระจับปี่เนี่ยทำให้เกิดเสียงโดยการดีดมีกระโหลกเสียงมีสายปัจจุบันนี้น้องจะเห็นว่ากระจับปี่ไม่นำมาบรรเลงในวงดนตรีไทยแล้วสาเหตุเพราะว่ากระจับปี่มีเป็นเครื่องดนตรีที่มีขนาดใหญ่ กระโหลกเสียงก็มีขนาดใหญ่ตัวเครื่องตัวนี้ก็มีขนาดใหญ่นะคะลูกขนาดใหญ่น้ำหนักมากแต่เวลาเอามาบรรเลงเนี่ยเสียงที่ออกมาเบามากเบามากเขาก็เลยว่ามันไม่คุ้มกับที่ต้องขนเครื่องดนตรีหนักๆแต่เสียงออกมาเบาก็เลยทำให้ปัจจุบันนี้ ไม่มีการนำกระจับปี่มาบรรเลงในวงดนตรีไทยแล้วอ่ะและสุดท้าย4นะคะก็คือ ทับหรือโทนปัจจุบันเป็นเครื่องดนตรีพื้นเมืองของทางภาคใต้ทับหรือโทนเนี่ยจะทำหน้าที่ควบคุมจังหวะนะคะต่อไปอีกวงหนึ่งก็คือวงแตรสังค่ะลูกแต่ครูไม่มีในพอยต์ครูจะบอกน้องให้น้องฟังนะคะ วงแตรสัง วงแตรสังเนี่ย จะประกอบด้วยเครื่องดนตรี7ชิ้นนะคะ7ชิ้นด้วยกัน1ก็คือแตรสัง แตรสังก็ลักษณะของแตรสังก็คือหอยสังนั่นเองนะคะเขาเอาหอยสังมาเป่าแตรสังหรือหอยสังก็ใช้บรรเลงในงานพระราชพิธีสำคัญต่างๆของสำนักพระราชวังเหมือนกัน 2 แตรงอน แตรงอนลักษณะของแตรงอนเนี่ยคล้ายกับเขาควายลูกคล้ายกับเขาควายนะคะ 3 แตรฝรั่งแต่ฝรั่งถ้าเป็นบ้านถ้าเป็นปัจจุบันก็คือรูปร่างเหมือนกับสไลด์ทรอมโบนที่จัดเป็นเครื่องดนตรีสากลนะคะ 4 กองชนะ กองชนะนะคะกองชนะมีลักษณะคล้ายกับกองแขก 5 บันดอก นะคะบันดอก 6 ปีไฉน แล้วก็ 7 มโหระทึกนะคะมโหระทึกพวกนี้ส่วนมาก ตอนนี้เป็นเครื่องดนตรีที่ใช้บรรเลงในสำนักพระราชวังทั้งนั้นเลยนะคะโดยเฉพาะพวกแตรสังแตงอน หรือว่าบันดอก มโหระทึก นะคะอันนี้น้องจะเห็นก็ต่อเมื่อ มีงานพระราชพิธีสำคัญของสำนักพระราชวังเท่านั้นโอเคนะคะสำหรับวันนี้เราก็เอาเพียงแต่สมัยสุโขทัยไปก่อนสัปดาห์หน้าเราจะมาพบกับสมัยอะไรน้องก็คอยติดตามในคลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ